ก็ปัจจุบัน ก็มีทางแบงก์ชาติได้มา ปรึกษาหารือกับทางสสค วัตถุประสงค์ของแบงก์ชาติก็คือเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยน โดยเขามีสมมติฐานเบื้องต้นว่าการไหลเข้าไหลออกของทองคำเนี่ย อาจจะมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนด้วย ซึ่งในขั้นต้นของการปรึกษาหารือก็ได้มีการคุยกัน ว่าปัจจุบันสถานการณ์เนี่ย เราไม่มีการควบคุมการไหลเข้าไหลออกของทองคำแล้ว การมาขอลายเส้นการมาขอ อนุญาตเพื่อนำทองเข้าออกเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้า เราจะเอามาตรการเหล่านี้กลับมาทำใหม่เนี่ยคงต้องพิจารณารอบคอบ เพราะมีผลทั้งบวกและลบ ถามว่าถ้ามันมีผลบวกจริงๆเราก็พร้อมทำทั้งนี้ทั้งนั้นทางแบงก์ชาติก็กลับไปทำข้อมูลเพิ่มเติมว่าการ ไหลเข้าออกของทองคำเนี่ยหรือการเก็งกำไรทองคำเนี่ยมันส่งผลกระทบจริงหรือไม่ ต่ออัตราแลกเปลี่ยนของบาทนะเมื่อเทียบกับของ US ดอลลาร์หรือของประเทศคู่ค้าคู่แข่ง ซึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะถึงจุดหนึ่งเมื่อเขาพร้อมก็คงมาคุยกับสสคใหม่ตอนนี้สสคเพียงรับฟัง แล้วก็รับความ กังวลของแบงก์ชาติ ถึงเรื่องนี้ ซึ่งในส่วนของสสคเองเราก็รอฟังจากตัวเลข มาคุยกับแบงก์ชาติเพิ่มเติมในไม่ช้านี้ครับคงนัดเรามาคุยเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้ต่อไป